สวัสดีครับ สวัสดีครับ รายงานตัวครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียาครับ วันนี้มารายงานตัวนะช่วงบ่ายนะเพราะว่านะก็ทำงานไปเรื่อยนะครับ กว่าจะเสร็จงานกระจุกกระจิกนะครับทำงานอดิเรกนะ รดน้ำต้นไม้นะครับทำสวนครัวไปเรื่อยๆ พอนั่นน่ะก็ว่างเราก็มารายงานตัวกัน ทักทายรายงานตัวกับ FC กับกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ ที่ ยังไม่ลืมบ้านทีธงธรชาแนลบ้านหลังเล็กๆของเรานะครับ ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับของศิลปิน ลูกทุ่ง เจิดจรัสนะเราไม่ว่าดาวรุ่งแล้วล่ะครับ ช่วงนี้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว <laughs> ซุปสตาร์ซุปเปอร์สตาร์นะครับลูกทุ่งแห่งประเทศไทยไปละ นะครับ เป็น อันดับต้นๆนะของไทยในถ้าวัยขนาดเนี้ยนะครับ ไม่มีใครเกินเธอแล้วครับ ต้นข้าวสุปรียา งานไม่ขาดแม้แต่วัน ยกเว้นที่อยากจะหยุดพัก <laughs> วันละที่สองที่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จนกระทั่งมีผู้ให้ฉายาว่าเด็กมหัศจรรย์ อันนี้ก็ไม่เกินไปนะครับ เราจะตั้งฉายาแล้วก็ได้ในสิ่งที่พวกเราอยากจะ มันเกิดจากความรู้สึกภายใน คนที่รักวงการลูกทุ่งก็บอกว่าเนี่ยแหละคือธิดาลูกทุ่ง แรกๆที่ผมทำคลิปน้องต้นข้าวเนี่ยผมให้ฉายาน้องว่านี่แหละครับ คือเทพธิดาลูกทุ่ง หลายคนบอกว่าธิดาลูกทุ่งพอ <laughs> นะ ไปๆมาๆเนี่ยน้องจะเป็นเทพธิดาลูกทุ่งจริงๆนะ เพราะว่าชื่อเสียงนะครับเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยมันเกินคำว่า ลูกทุ่งธรรมดาแล้วล่ะนะครับ มันเป็น ซุปสตาร์ที่ใครๆก็อยากที่จะมีภาพปรากฏ ใครๆอยากจะก็อยากจะสัมผัสมือ ใครๆก็อยากจะให้รางวัล ใครๆก็อยากจะพูดจะคุยด้วย อยากเห็นหน้า จะไม่เรียกว่าซุปสตาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เลยล่ะ <laughs> จะว่าเป็นนักร้องสมัครเล่น เป็นนักร้องเปิดหมวก เป็นนักร้องนักเรียน มันก็ได้นะครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นเรื่องดี การไม่ลืมตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ประเสริฐสุดสำหรับคน โดยเฉพาะศิลปินดาราส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่คนที่ ถ้าใครพูดถึงในเรื่องที่ไปด้อยค่าเขาหน่อยนี่ไม่ได้ พูดถึงที่ไปที่มามันมาจากครอบครัวที่ลำบากยากแค้นนี่โอ้โหจะโกรธมากไปขุดประวัติเข้ามาเนี่ย บางคนรับไม่ได้ <coughs> ตรงข้ามกับน้องต้นข้าวเนี่ย <coughs> ก็เป็นคนที่เปิดเผยมาตลอดฉะนั้นนามาทุกเรื่อง ทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตงานชีวิตนะ <coughs> เส้นทางขอไป <coughs> เส้นทางกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ ต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง ตอนเด็กๆเนี่ยอยู่อย่างไรนี่เปิดเผยมาหมดเนี่ยเรียกว่าคนเปิดเผยเนี่ย มันก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลว่าใครจะไปขุดคุยเรื่องอะไรมาใช่ไหม พวก ชอบขุดชอบคุยเรื่องของคนอื่นนี่หมดทางไปเลย <laughs> หมดทางหากิน <laughs> เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไปขุดคุยเรื่องศิลปินดังๆหรือใครดังๆดาราดังๆได้เนี่ยมีเบื้องล่างเบื้องหลังยังไงมาเนี่ย คนพวกนั้นมันจะหากินได้ใช่ไหมมันชอบหากินนะ ชอบหาเรื่องคนอื่น แต่สำหรับกรณีของต้นข้าวสุปรียาเนี่ยไม่มีทางเพราะว่าน้องเปิดเผยมาหมดเลย <laughs> ตอนเด็กอยู่กับใคร นะพ่อแม่แยกทางกัน นะอยู่กับย่าสองคนอยู่บ้านเช่า <coughs> วันหนึ่ง ก็อยากจะไปอยากจะร้องเพลงอยากจะหาเงินสร้างบ้านให้แม่ให้ย่า นะก็ไป ก็ซื้ออุปกรณ์ไปก็ไปเปิดหมวกร้องเพลงตั้งแต่อายุยังไม่เท่าไหร่เลย ยังจะใช้คำว่าเด็กหญิงนี่ก็เกินนะ <laughs> เพราะว่าอายุ 4-5 ขวบเลย <laughs> เป็นทารกกันแล้วกัน <laughs> คือก็เปิดหมดอ่ะ ฉะนั้นใครที่ไปขุดคุยเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรที่มันเป็นความลับดีไม่ได้ ฉะนั้นใครที่จะมาพูดถึงน้องต้นข้าวก็ต้องพูดถึงเรื่องปัจจุบันเส้นทางการเปิดเผย มันเป็นตัวอย่างครับของการใช้ชีวิตถ้าเราไม่มีความลับถ้าเราไม่มีความลับ เราก็ไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาเจาะใครจะมา เขาเรียกมาหักหลังเรา มาแบล็กเมล์เราเพราะเราไม่มีความลับใช่ไหม นั่นแหละเป็นเรื่องดีเป็นตัวอย่างที่ดีนะนี่แหละครับทำอะไรก็เปิดเผยเลย หลายคนไม่กล้าบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโอ้ชาวไร่ชาวนา หลายคนก็โอ้โหพยายามทำตัวให้เป็นคนมีอันจะกิน หลายคนไม่มีโอกาสได้เรียนก็อ้างนั่นอ้างนี่ว่าตัวเองไปเรียนจบโน่นเก็บนี่มานะมีพูดง่ายๆนะในชีวิตจริงผมเจอมาหมดนะพอเห็นเขาเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกก็อ้างว่าตัวเองเรียนจบโทจบเอกมากับเขาด้วย คุยกับเขาวางตัวเป็นคนนั่นน่ะนะครับพอเขารู้ความจริงก็ มันก็หมด สู้เรานี่เรียนจบป.4 ก็บอกป.4 ลูกชาวนาก็บอกลูกชาวนาเนี่ย เปิดเผยเลยเนี่ย เราเห็นตัวอย่างการใช้ชีวิตของน้องต้นข้าวนั่นเป็นสิ่งเรื่องดีครับ เปิดเผยทุกเรื่องเลย นะเปิดเผยทุกเรื่อง พ่อแม่แยกทางกัน แต่ไม่มีปัญหาเรื่อง เนี่ยก็เรียกว่าปมด้อยไม่มี ตัวอย่างก็คือ ให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยน้องต้นข้าวทำให้เราเห็น <laughs> อยู่กับญาติสองคนก็มีความสุขได้ พ่อกับแม่เวลามีความพร้อม ถ้าโอกาสเหมาะก็มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ นั่น เป็นเรื่องดีเขาเรียกว่าให้จงเห็นคุณค่าสิ่งที่ตัวเองมี อย่าโหยหาสิ่งที่ตัวเองขาด <laughs> มีความสุขกับ เนี่ยเห็นไหมครับเมื่อคืนเห็นงานเมื่อคืนโอ้งานเมื่อคืนนี่สนุกสนานครื้นเครงจริงๆสุปรียาแบรนด์ กับสูตรต้นข้าวสุปรียาเนี่ย โอ้มันพัฒนาไปไวมาก นะการแสดงการ สร้างบรรยากาศออเดิร์ฟงาน อย่าง พี่ปิงของน้องต้นข้าว กับพี่ฟอยใช่ไหมนะครับร้องเพลงโอ้โหรำวงสนุกสนานเลยเมื่อคืนก่อนที่น้องต้นข้าวจะขึ้นเห็นบรรยากาศ แบบนี้เขาเรียกว่าเรียกแขกครับเรียกแขก เรียกแขกเป็นออเดิร์ฟสร้างให้คนมีอารมณ์ร่วมก่อน นะดึงให้คนเข้ามาก่อนนี่นะโอ้โหมันมากเมื่อคืนเห็นบรรยากาศเต้นเต็มเลย <laughs> มีความสุขทั้งคนร้องมีความสุขทั้งคนที่อยู่ในงานไม่เซ็งไม่ต้องรอนั่งไม่มีอะไรใช่ไหม หรือว่าพูดมันมีอะไรเนี่ยขึ้นบรรยากาศเงี้ยมันเข้าเลยเขาเรียกว่าปูทางไว้ พอน้องต้นข้าวมานะพอน้องต้นข้าวมาถึงปุ๊บน้องต้นข้าวก็ใส่เพลงหวานเลย พอขึ้นเพลงหวานนี่มันก็ไปเลยนะ <laughs> อารมณ์มันก็คล้อยเลย มันก็อยู่กับน้องต้นข้าว โฟกัสทุกเรื่องมาอยู่ที่น้องต้นข้าว บรรยากาศเมื่อคืนนี้โอ้โห มีความสุขครับ มีความสุขจนกระทั่งถึงเพลงสุดท้ายน้องลงเวที ทุกคนมีความสุขเต็มอิ่มแล้วก็กลับบ้านอย่างมีความสุขคนที่ชมอยู่ที่บ้านอยู่ที่หน้าจอก็มีความสุข <laughs> ปิดทีวีแล้วก็หลับ <laughs> ตื่นเช้ามาก็สดชื่น ทำงานได้สบาย นี่แหละครับคือสิ่งที่พวกเราได้ FC น้องต้นข้าวก็ต้องมองนะครับมองให้มันเป็น เรื่องอะไรที่มัน จะทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่ดีอย่าไปมองอย่าไปจำนะครับจำแต่เรื่องดีๆไว้ นะจำแต่เรื่องดีๆนะเห็นในสิ่งที่เรามี เรายังไม่มีโอกาสไปสัมผัสที่สดๆนะไม่เห็นตัวตนแบบ สดๆเราก็ดูแห้งๆไปก่อน <laughs> <laughs> สักวันหนึ่งนะครับ เราก็ต้องได้เจอ นะครับหวังว่าทุกคนคงมีความสุข นะไป เมื่อวานไปเลือกตั้งมาผลเลือกตั้งถ้าได้ท่านเป็นยังไงก็ให้มันแล้วไปนะครับมันจบในเกมจบแล้วก็แล้วไป นะเป็นสีสันของประชาธิปไตย ขอทุกคนมีความสุขครับขอบคุณทุกคน ที่ติดตามชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกคนไม่ ทิ้งบ้านทีธงธร ชาแนลบ้านหลังเล็กๆของเราไป ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ